ใช่
ดีไซน์เป็น modern เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ในชุดทางการทำงาน ใส่ยีนเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจะ
อืมครับ
match ได้หมด
Jewelry Story เรื่องเล่าของคนรัก Jewelry by อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้นะครับเราออกมานอกสถานที่กันนิดนึงครับวันนี้เราอยู่ที่แทนรีเมดี้นะครับกับคุณหมอแอร์ครับคุณหมอแอร์ธัญพัฒน์ของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่คลินิกกายภาพบำบัดนะคะ ทันรีมิดี้ค่ะ
อ่าครับผมอยู่ที่ไหนครับที่นี่ครับ
ตรงช่วงอ่อนนุช สี่สิบเอ็ด นะคะ ในโครงการ The Master นะคะ at บี ที เอส อ่อนนุช สอง ค่ะเห็น Amazon ปุ๊บ
อืม
เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ อยู่ตึกข้างในสุดเลยค่ะ
อืมใครปวดเมื่อยต้องมาที่นี่เลยนะครับ
เราเฉพาะทางด้าน ออฟฟิศซินโดรมค่ะ คุณอีก ปวดข้อบ่าไหล่นะคะ ใช้กล้ามเนื้อนะคะ ในการทำงานคอม หรือว่าอาจจะบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็รับการรักษาที่เราได้เลยค่ะ
อืมครับผมแล้ววันนี้นะครับเรามีอะไรพิเศษครับวันนี้คุณหมอแอร์มาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับแสดงว่าคุณหมอแอร์ต้องชื่นชอบในจิวเวลรี่อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
อ่า
เห็นแล้วรู้สึกหลงไปกับอะไรนะ แคตตาล็อก หรือว่าแบบเคาน์เตอร์เวลาเดินผ่านเนี่ยก็จะรู้สึกอยากเข้าไปดูค่ะ มันเหมือนมีอะไรดูดเข้าไปเลย
อืม <laughs> ครับผมอ่ะเรามาถามเขาเรียกว่าเริ่มต้นกันเลยดีครับว่าเริ่มต้นชอบหรือว่าแบบว่าเริ่มเข้าสู่วงการจิวเวลรี่ชอบใส่จิวเวลรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จริงๆเนี่ยในช่วงเอ่อวัยเด็กอะค่ะ เราก็เห็นคุณแม่เนี่ยใช้จิวเวลรี่อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็อยากที่จะซื้อด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าวงการก็ต้องเป็นช่วงที่เราเนี่ยทำงานนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินได้ค่ะ ก็คงเป็นช่วง ยี่สิบ ต้นๆค่ะ
อ
คุณอีกอ่า
ืมครับผมจิวเวลรี่ชิ้นแรกจำได้ไหมใส่อะไรกันครับ
น่าจะเป็นแหวนนะคะ เพราะว่ามันเข้าถึงง่าย แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกกับสร้อยคอค่ะ
อืมครับผมอ่าเพิ่มเติมนิดนึงคุณเป็นคุณหมอแอร์ใช่ไหมครับแล้วมีข้อจำกัดในการใส่จิวเวลรี่ด้วยไหม
อ่ะของแอนนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ บางคนอาจจะเรียกหมอกายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ข้อจำกัดเนื่องจากเราใช้มือนะคะในการรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจำกัดเรื่องของแหวนกับเอ่อกำไลหรือนาฬิกาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะต้องถอดออกระหว่างที่เราดูแลคนไข้ค่ะ เท่านั้นเอง
อืมครับผมโอ้โอเคก็แสดงว่าก็เน้นใส่ต่างหูเน้นใส่จี้อะไรอย่างงี้
ใช่ต่างหูสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใส่ได้ตลอดเวลาค่ะ
อืมครับผมมีชิ้นไหนชอบเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ที่ชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ต่างหูนะคะ อันนี้น่าจะเรียกว่ารุ่นแบล็กเก็ตใช่ไหมคะ
อืมครับผม
ก็ชอบมากใส่ทุกวันเลยดีกว่า แทบจะทุกวันเลยค่ะ แล้วก็แหวน แหวนที่เป็นแหวนแถวแบบนี้ก็รุ่น เอ่อ ดีไซน์ซีรีส์น่าจะใกล้เคียงกัน
อืมครับ
ก็จะใส่ทุกวันนะคะ ใส่ติดสองอันนี้เพราะว่ามันใส่แล้วอะค่ะ อย่างตุ้มหูเนี่ยใส่ได้ กับชุดหลายแบบ
อืม อาใช่
ดีไซน์เป็น modern เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ในชุดทางการทำงาน ใส่ยีนเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจะ
อืมครับ
match ได้หมด
เพราะฉะนั้นแสดงว่าใส่สวยทุกโอกาสเลยใช่ไหมครับอา
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มันไม่เกะกะนะคะ มันไม่มีอะไรมาทำให้เกิดการกระชากหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็สามารถที่จะปลอดภัยด้วย <chuckles> ใช่
อืมอาใช่เลยครับผมแล้วมีโครงการชิ้นต่อไปอะไรบ้างไหมครับ?
ค่ะ ในใจตอนนี้ก็คืออยากได้สร้อยคอค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าสร้อยคอกับตุ้มหูสามารถใส่ด้วยกันได้ เพียงแต่ว่าแอร์เนี่ยจริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่หนักเกินไป เพราะว่าบางทีอาจจะกลายเป็นว่ามันหนักจนปวดคออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากได้อะไรที่เส้นบางๆแต่ว่ามีความแบบว่าน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ ที่เหมือนเหมือนกับตัวเนี้ยใส่ได้ทุกวันก็
อืม
เตรียมค่ะ เตรียมปรึกษากูรูของเราเลย
<chuckles> ได้เลย ได้เลยครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ก็เป็นสไตล์แบบว่าชอบสไตล์ minimal กันที่แบบว่าใส่ได้ในทุก ๆ โอกาสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม โอเค ได้เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอแอร์มากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
อะ ฝากคุณหมอแอร์นิดหนึ่งครับ ทิ้งท้ายรายการนิดหนึ่งว่ามี อ่า ฝากร้านนิดหนึ่ง อา
ได้ค่ะ ก็ถ้าใครนะคะเริ่มมีอาการปวดเมื่อยนะคะ ก็อย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะ เพราะว่าการรักษานะคะ ถ้าเรารักษาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งก็รู้สึกดีแล้ว คลินิกที่นี่นะคะเป็นการรักษาแบบไม่เลี้ยงไข้ไม่ยัดคอร์สนะคะ เข้ามาแล้วก็จะรู้สึกถึงความสบายทันทีนะคะ ถ้าอยากสัมผัสความสบายก็ add มาเลยค่ะ at sign นะคะ ทันรีมิดี้คลินิกนะคะ
อาเดี๋ยวฝากไว้ข้างใต้นี้
ไลน์ แอดค่ะ
<chuckles> อา แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้จิวเวลรี่เพชรนะครับ ก็ต้องติดต่อ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรคนนี้นะครับ
นี่เลย
อา
นี่เล
ได้เลยนะครับ
ย
วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนครับ เดี๋ยวต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไปทำกายภาพบ้างนิดนึงอา
กายภาพ ใช
โอ่เค
นะคะใส่เพชรหนักก็อย่างนี้แหละค่ะ ขายเพชรเหนื่อยก็ต้องไปกายภาพนะคะ
<laughs> ใช่ เขาเรียกว่ากดจนนิ้วล็อกแล้วเนี่ย <laughs>
<chuckles> ค่ะ ลูกค้าคิวแน่นมากนะคะ ในการขอซื้อ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ หวังว่าจะได้เจอคนที่รักเพชรนะคะ มาเจอกันที่คลินิกด้วยค่ะ
ได้ครับผม อ่า วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชร และคุณหมอแอร์นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย